เรามาทดสอบความเป็นกรดเป็นด่างของ cleansing แต่ละตัวกันค่ะ จะใช้กระดาษ Universal Indicator หรือกระดาษ Litmus นะคะ ก็แต้มผลิตภัณฑ์ไปลงบนกระดาษแล้วมาเทียบสีนะคะ สีแถบสีก็จะเป็นเลข1ถึง14 นะคะ 7 คือค่ากลางนะคะ ต่ำลงไปคือเป็นกรด สูงขึ้นไปคือเป็นด่างหรือเบสนะคะ ซึ่งผิวเราเนี่ยจะอยู่ที่กรดอ่อนๆ คือ 5.5 ถึง 6 นะคะ จากคลิปที่แล้วเรารู้แล้วว่านะคะผิวเราเนี่ยเป็นกรดอ่อนๆ เพื่อปกป้องตัวเองจากแบคทีเรีย ซ่อมแซมตัวเองได้ แล้วก็มีสมดุลเอนไซม์ในการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิว มีสมดุลน้ำกับน้ำมันนะคะ ถ้าตัว cleansing pH ต่างไปจากนี้นะคะ ก็จะทำให้ผิวเสียสมดุลนะคะ ถ้าใช้ cleansing ที่เป็นด่างค่ะ จะเกิดอะไรขึ้น จะทำให้ผิวเนี่ยเสียสมดุลน้ำกับน้ำมันทำให้ผิวแห้งตึงหลังล้างหน้า สักพักนะคะ 2-3 ชั่วโมงหน้าก็จะมันและ ใครเคยเห็นคนที่ผิวเป็นขุย แต่ว่าหน้ามันรูขุมขนกว้างบ้างไหมคะ นี่แหละค่ะคือสาเหตุนะคะ ก็ถ้าใช้ไปนานๆผิวเราก็จะอ่อนแอและแพ้ง่ายด้วย หลายๆยี่ห้อนะคะ ก็มีความเป็นด่างนะคะ pH เนี่ยประมาณ 8-9 เลยนะคะ หลายๆยี่ห้อก็จะทำให้ผิวเนี่ยแห้งตึงหลังล้างหน้า อีกหลายๆยี่ห้อก็จะมีค่าความสมดุลนะคะ pH balance กับผิว ดังนั้นเราควรเลือกใช้ cleansing นะคะที่สมดุลกับผิวเพื่อป้องกันปัญหาผิวแก่ในอนาคตนะคะ